สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Petr Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันนะครับ วันนี้วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มาสรุปดราม่าหลายเรื่องเลยครับ ที่ โอ้โห เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเชลซีโดนกดขี่ยับนะครับ เดี๋ยวเอามาฝากกันอย่างต่ำๆก็ สอง เรื่องเลยนะครับ รวมไปถึงความใจของ Kai Havertz นะครับ ที่ยินดีจ่ายเงินออกเงินช่วยเหลือทีมนะครับ ในการออกไปเล่นเป็นเกมเยือน เดี๋ยวมารอฟังรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้กันนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมก่อนเลยแล้วกันนะครับ เริ่มจาก Singha world of Football นะครับ ก็ไปกดไลค์แฟนเพจกันได้ มีคอนเทนต์มาฝากเต็มไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอลไทยแล้วก็บอลนอกนะครับ ฝากไปติดตาม Singha world of Football กันด้วย รวมไปถึงยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บครับ ใครปวดหลังปวดเอวปวดเข่าช่วยเหลือได้แน่นอน มีสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อน ขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย ทักไปสั่งซื้อเลยนะครับ ใช้ดีจริงจึงบอกต่ออยู่กับช่อง Petr Boat มายาวนานกว่า สาม ปีแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากไปดูบอลกับ Petr Boat นะครับ inbox มาพูดคุยได้ที่ Facebook Fanpage เลยนะครับ ก็จะไปดูช่วงเดือนเมษายนนี้ไปอำลาเสี่ยหมี แล้วก็อาจจะเป็นการต้อนรับเจ้าของสโมสรคนใหม่ด้วย ยืนยันว่าดูได้นะครับ หาตั๋วเข้าชมการแข่งขันได้แน่นอนนะครับ โอเค มาเริ่มข่าวสารกัน นะครับ อัปเดตกันที่เรื่องของเจ้าของสโมสรใหม่ก่อนนะครับ ก็ ค่ำคืนที่ผ่านมาความคืบหน้าเกี่ยวกับว่าเฮ้ย กำลังจะเป็นใครกำลังจะได้ข้อสรุปขนาดนั้นไหม ยังไม่ได้ขนาดนั้นนะครับอ่ะแต่ผมมีมาฝากนะครับ เริ่มจากของนิโคล่าอิมเฟลนะครับ คนนี้เป็นนักข่าวสายเศรษฐกิจจากสหรัฐนะครับ เขารายงานอ้างอิงจากแหล่งข่าวของเขา บอกว่ากลุ่มทุนของท็อดโบลี่กับฮันยอกวิสไม่ได้กังวลข้อเสนอจากกลุ่มของซาอุดิอาระเบียนะครับ แล้วก็ตอนนี้ทางรัฐบาลของอังกฤษยังคงมองว่ากลุ่มของวิสโบลี่แล้วก็โจนาธานโกสตีนเนี่ยยังเป็นตัวเต็งที่จะเป็นเจ้าของใหม่เชลซีเหมือนเดิม ข้อเสนอก่อนหน้านี้ที่ยื่นเข้ามาก็คือ สองพันห้าร้อย ล้านปอนด์และคาดว่าอาจจะยังไม่ได้ข้อสรุปในสัปดาห์นี้ ซึ่งในมุมของกลุ่มทุนเนี้ยเขาบอกว่ายังใจเย็นอยู่แล้วก็รอดูสถานการณ์ไปก่อนนะครับ จากนั้นไม่นานครับอิมเฟลก็โพสต์เพิ่มเติมอีกครับบอกว่า ทางฮันยอกวิสนะครับมหาเศรษฐีชาวสวิตเซอร์แลนด์ที่ได้พูดคุยกับท็อดโบลี่ชาวอเมริกันที่ลอสแองเจลิสเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยล่าสุดก็ต่างฝ่ายต่างแยกย้ายกลับไป ที่ของตัวเองนะครับวิสก็เดินทางไปที่บอสตันนะครับไม่ชัดเจนว่าทั้งคู่พูดคุยอะไรกันบ้างมีการอัปเดตเพิ่มเติมอะไรกันไหมแต่ข้อเสนอก็ยืนยันนะครับว่ากลุ่มนี้ยื่นไปขอซื้อเชลซีแล้วจริงๆแต่เขาบอกว่าไม่น่าจะมีข้อตกลงเกิดขึ้นภายในสัปดาห์นี้สรุปก็คือเฮ้ยมันยืดเยื้อซะงั้นนะครับคือตอนแรกเนี่ยทางฝ่ายขายของเชลซีก็คือธนาคารเรนในสหรัฐเนี่ยเหมือนกับอยากจะให้ได้ข้อสรุป เคาะรายชื่อให้ได้ภายในวันศุกร์นี้วันที่สิบแปดมีนาคมแต่ว่าทางนิโคล่าอิมเฟลบอกว่ามันอาจจะยืดเยื้อกว่านั้นว่ะซึ่งอันนี้ก็น่าน่าสังเกตนะครับว่าถ้าในเมื่อเชลซีกำลังวิกฤตทางการเงินอย่างหนักและแบบอยากส่งเรื่องไปให้ยังรัฐบาลโดยเร็วที่สุดเนี่ยทำไมถึงปล่อยให้มันรอขนาดนั้นให้มันยืดเยื้อขนาดนั้นซึ่งก็แอบคิดนะถ้าจะยืดเยื้อขนาดนั้น ให้ซาอุได้มีลุ้นด้วยปะล่ะเออเพราะว่าที่ผ่านมาก็มีข่าวจากฝั่งของสื่ออังกฤษหลายเจ้านะครับว่าปัญหาหลักของซาอุก็คือไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลเขากีดกันซาอุนะแต่คือเวลาจะ proof หรือว่ารับรองอะไรต่างๆว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเจ้าของนิวคาสเซิลเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการ ดูพอสมควรนะครับซึ่งมันอาจจะกินเวลาและถ้าเกิดเรามองจากเคสเนี้ย ถ้าฝั่งของโบลี่ฮันยอกวิสแล้วก็โกสตีนก็ยืดเยื้อกินเวลาเหมือนกันเออมันก็น่าจะลองรอดูสถานการณ์จากฝั่งของซาอุหน่อยไหมแล้วก็ มีกระแสจากแฟนเชลซีบางคนนะครับก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับบางคนก็บอกว่าไม่เอาโว้ยกลุ่มนี้จะเอาซาอุให้กลุ่มนี้ไปซื้อสเปอร์เถอะเพราะว่าพวกเขาเชียร์สเปอร์นะครับแต่บางคนก็บอกว่า เอแต่ถ้าเกิดเราตัดอคติออกไปถ้ามองกลยุทธ์จริงๆอ่ะโบลี่อ่ะคนที่เป็นหัวนำของกลุ่มนี้เขาทำทีมกีฬาประสบความสำเร็จมาตลอดอาชีพเลยนะ แล้วก็มีบางคนครับเอาข้อมูลมาบอกอิมเฟลว่าที่คุณบอกว่ารัฐบาล มองกลุ่มนี้เป็นตัวเต็งเนี่ยมันไม่น่าใช่นะเพราะว่าตอนนี้คือรัฐบาลจะไม่เข้ามายุ่งในเรื่องของการเลือกผู้ซื้อ คนเลือกผู้ซื้อตอนนี้เป็นทางเชลซีกับธนาคารเรนไม่ใช่หรือรัฐบาลคือด่านท้ายๆเลยไม่ใช่หรือนะครับซึ่งมีการไปอ้างอิงลิงก์มาจากทางฟุตบอลลอนดอนด้วยนะครับทางฟุตบอลลอนดอนก็เหมือนกับบอกว่า ทางรัฐบาลก็คือเหมือนกับด่านสุดท้ายนะครับก็คือแบบอ่ะถ้าเกิดเสร็จสิ้นมาชัดเจนดูแล้วมันไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีแบบความขัดแย้งไม่ได้มีอะไรก็ไม่น่าจะกีดกันอะไรขนาดนั้นและมันก็สอดคล้องกับอันนี้ครับ สอดคล้องกับตัวนี้นะก็มีบทสัมภาษณ์นะครับของไนเจลฮัตเดิลสตันคนนี้เป็นรัฐมนตรีกีฬาของสหราชอาณาจักรนะครับเขาบอกว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ยเป็นพันธมิตรที่สำคัญของสหราชอาณาจักรในด้านการลงทุนเลยทั้งในเรื่องของสติปัญญาเรื่องของวัฒนธรรมเรายินดีต้อนรับการลงทุนของซาอุดิอาระเบียและทุกวันนี้งานจำนวนมากในสหราชอาณาจักรก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศด้วยนะครับพอมีบทสัมภาษณ์นี้ของฮัดเดิลสตันออกมาเนี่ยมันก็ทำเอาคิดนะครับว่าเอ๊ะสรุปแล้วกลุ่มจากซาอุ เทคโอเวอร์ยากจริงหรือเออนะครับเพราะว่าทางรัฐมนตรีกีฬาเขาก็บอกชัดเจนว่าความสัมพันธ์อะไรต่างๆดีต่อกันมากนะครับคือมันก็แค่ต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าไม่เกี่ยวข้องกับทางนิวคาสเซิลอ่ะถ้าเกิดพิสูจน์เรื่องนี้ได้ดูแล้วก็ยังมีลุ้นนะครับดูแล้วก็ยังมีลุ้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะเดี๋ยวก็ต้องติดตามกันต่อไปแต่ถ้าเกิดให้สรุปสถานการณ์กันตอนนี้อีกครั้งหนึ่งก็คือทางกลุ่มจากของโบลี่ฮันยอกวิสแล้วก็โกสตีนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นตัวเต็งนะในรายงานของนิโคล่าอิมเฟลแต่แฟนบอลก็มาค้านบอกว่ารัฐบาลไม่ได้มองใครเป็นตัวเต็งถ้าจะหาว่าใครเป็นตัวเต็งคุณต้องไปถามทางเชลซีกับทางธนาคารเรนมากกว่าแล้วก็บทสัมภาษณ์ของรัฐมนตรีกีฬาอันเนี้ยก็ทำเอาแบบว่าพอแบบแอบได้ลุ้นกลุ่มซาอุบ้างแล้ววะคือตอนแรกผมสรุปให้ฟังไปในช่วงไลฟ์ฟีฟ่าเมื่อวานแล้วก็สรุปข่าวเมื่อวานด้วยนะครับว่าปัญหาของซาอุคือกระบวนการเวลาและเชลซีต้องเร่งมากเพราะว่าเดี๋ยวการเงินจะวิกฤตแต่ถ้าในเมื่อกลุ่มของโบลี่มันก็ล่าช้ามันก็น่าจะให้เวลากับกลุ่มซาอุเหมือนกันนะเอาใจช่วยให้เป็นทิศทางแบบนั้นนะครับจากเรื่องของเจ้าของใหม่ครับไปดูกันที่เรื่องของการที่เชลซีโดนกดขี่อย่างหนักครับเอาเรื่องนี้ก่อนวันนี้คือมันมีดราม่าเยอะมากครับผมบอกเลยครับผมคัดมาเฉพาะที่มันจำเป็นจริงๆดราม่าที่แบบเหมือนเชลซีโดนรังแกเหมือนโดนรัฐบาลรังแกแบบหนักๆเนี่ยเริ่มจากอันนี้ก่อนนะครับ Daily Mail นะครับสื่ออังกฤษเขาบอกว่าแฟนบอลเชลซีได้รับการแจ้งมาว่าจะไม่สามารถเข้าร่วมพิธีรำลึกปีเตอร์โบเนติโคตรตำนานผู้รักษาประตูเชลซีในสัปดาห์นี้ได้แม้จะมีกำหนดแจกตั๋วฟรีให้แฟนบอลมาร่วมในพิธีได้ก็ตามคนในภาพนี้คือปีเตอร์โบเนตินะครับใช้คำว่าเป็นผู้รักษาประตูที่เจ๋งสุดของเชลซีก่อนที่ปีเตอร์เช็คจะมาก่อนเช็คมาคนนี้คือเบอร์หนึ่งตลอดกาลสโมสรนะครับผ่านมรสุมมากมายเล่นมาทั้งดิวิชั่นหนึ่งดิวิชั่นสองประสบความสำเร็จด้วยนะครับเล่นรุ่นเดียวกับปีเตอร์ออสกูดอ่ะปีเตอร์ออสกูดก็คือคนที่เป็นตำนานคนเดียวที่มีรูปปั้นหน้าสโมสรณเวลานี้ซึ่งปีเตอร์โบเนติเนี่ยเสียชีวิตไปเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับด้วยวัย เจ็ดสิบแปด ปีแล้วก็เดิมทีเนี่ยเชลซีจะจัดพิธีรำลึกให้กับปีเตอร์โบเนติในวันศุกร์นี้ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์และตอนแรกเชลซีก็แจ้งว่า คนที่ถือตั๋วปีอยู่แล้วก็เข้าร่วมพิธีได้ และเชลซีมีแผนจะแจกตั๋วแบบฟรีๆให้แฟนบอลเข้ามาร่วมรำลึกกันด้วย คือตั๋วปีเชลซีประมาณ สองหมื่นแปดพัน คน และส่วนต่างที่เหลือที่มันมันหายไปจากจุดนี้เพราะความจุเชลซีมัน สี่หมื่นสองพัน ถูกไหมครับ เอา สี่หมื่นสองพัน มาลบ สองหมื่นแปดพัน นั่นคือจำนวนที่เชลซีหวังจะแจกแบบฟรีๆให้แฟนบอลเข้ามาร่วมกันรำลึกถึงปีเตอร์โบเนติกันด้วย แต่อย่างไรก็ตามครับ ล่าสุดสถานการณ์คือเชลซีแจ้งว่าไม่สามารถให้ตั๋วฟรีเพิ่มเติมสำหรับงานนี้ได้ มีการลงในเว็บ Official ด้วย Daily Mail บอก แต่ว่าเชลซีลบไปแล้ว ไม่ทราบว่าเหตุผลเพราะอะไร ซึ่งจุดที่น่าสงสัยก็คือแม้กระทั่งตั๋วฟรี ไม่เอาเงินสักปอนด์แต่รัฐบาลมองว่าเป็นการละเมิดกฎ มองว่าต่อให้เป็นตั๋วฟรีก็เป็นการอยู่ในข่ายเงื่อนไขการทำธุรกรรม งงไหม คือโอเค ไอ้ที่ห้ามขายตั๋ว จุดนั้นเราก็ไม่ได้พอใจ แต่มันก็ยังพอพอฟังแล้วมันก็เข้าใจได้ว่าอ่ะโอเค เรื่องคำว่าขายพอมันมีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับธุรกรรม แต่อันเนี้ยแจกฟรีเพื่อให้แฟนบอลได้มารำลึกถึงตำนานคนนี้ ปีเตอร์โบเนติเนี่ยโคตรตำนานเลยนะครับ แจกตั๋วฟรีให้มารำลึกถึงตำนานคนนี้ แต่รัฐบาลก็ยังไม่ยอมให้แจกฟรีอีก คนด่ากันยับครับ แฟนบอลในโซเชียลด่ากันยับบอกว่าจะเข้าไปรำลึกถึงตำนานสโมสร ขนาดตั๋วฟรีก็ยังแจกไม่ได้ ทั้งที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเงินเลยอ่ะ เออทำไมมันต้องมาขนาดนี้วะ เออ ถูกไหม มันถึงต้องใช้คำว่าแบบดราม่าเยอะมากครับวันนี้เชลซีครับ โดนกดขี่อย่างหนักครับ อันนี้คือจะเข้าไปรำลึกถึงตำนานสโมสรก็ยังไม่ให้ ไม่ต้องเสียเงิน เงินไม่มีทางไปถึงเสี่ยหมีแน่นอน จากตั๋วเข้าชมพิธีต่างๆ ทำไมถึงไม่ให้ อ่ะ อันนี้ดราม่าแรก ดราม่าอันต่อไปครับ เกี่ยวข้องกับ มิดเดิลสโบร นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็มีมุมที่เชลซีก็ผิดเหมือนกันนะครับ ดราม่าอันต่อมานะ ก็ผมจะสรุปให้แบบนี้แล้วกัน สถานการณ์ตั๋วชมเกม เอฟ เอ Cup ที่เชลซีจะบุกไปเยือน มิดเดิลสโบร เนี่ย ก่อนหน้านี้คือเชลซีขายตั๋วบางส่วนออกไปก่อนบ้างแล้ว แต่ยังไม่หมดครับ ขายล่วงหน้าไปก่อนแล้ว เชลซีเลยพยายามติดต่อทางรัฐบาลว่าตั๋วที่เหลือโควต้าที่เหลือจะเอายังไงดี ถ้าไม่ให้ขายเพราะกลัวเงินไปเข้าถึงเสี่ยหมีเนี่ย งั้นขอแจกฟรีได้ไหม ก็คือแบบส่วนตั๋วที่ขายหมดเดี๋ยวแจกฟรีเลยเพื่ออย่างน้อยให้มีแฟนเชลซีเข้าไปชมในสนามได้ แต่รัฐบาลก็เมินเฉยครับ ไม่ได้ตอบอะไรกลับมา เชลซีก็เลยเล่นแปลกไปนิดครับ ไปขอให้แบบอ่ะถ้างั้นแข่งแบบปิดสนามไหมอ่ะ ถ้าเกิดไม่ให้แฟนเชลซีเข้ามาชมจะได้แฟร์ ซึ่งเกี่ยวกับกรณีเนี้ยก็มีหลายฝ่ายตำหนิเหมือนกัน มีตำนานสโมสรบางคน มีนักข่าวสายเชลซีบางคนก็บอกว่า อื การไปขอแข่งแบบปิดสนามเนี่ย เชลซีอาจจะตัดสินใจได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับหลายฝ่ายก็มองว่าเราควรไปไฟกับทางรัฐบาลควรไปตีกับทางรัฐบาลครับนะอันนั้นคือแปลกใจมากเพราะว่าขนาดจะขอแจกฟรีก็ยังเมินเฉยเงียบนะครับแต่ว่าทางเชลซีเราก็ไม่น่าจะไปเหมารวมทางโบโรเพราะว่าแฟนบอลของโบโรเขาก็ไม่ได้ผิดอะไร จนในภายหลังเชลซีก็แถลงการออกมาแล้วนะครับว่าอ่ะไอ้คำร้องที่จะขอแข่งแบบปิดสนามไปแล้วเนี่ย ก็ ยกเลิกแล้วไม่ได้ขอแข่งแบบปิดสนามแล้วนะครับกำลังเร่งหามือกับทางรัฐบาลอยู่แล้วก็กำลังเร่งคุยกับทางฝ่ายจัดการแข่งขันว่าจะหาทางออกเรื่องนี้ยังไงดีนะครับส่วนตัวของ Petr Boat นะ ผมว่าคือโอเคแหละคุณคว่ำบาตรโรมันอับราโมวิชก็จริงซึ่งผมพูดมาเสมอว่ามันไม่ใช่เรื่องเหนือการคาดเดาแต่สิ่งที่รัฐบาลทำหลายอย่างมันก็ไม่ได้เหมือนการคว่ำบาตรเสี่ยหมีคนเดียวอ่ะมันเหมือนการคว่ำบาตรเชลซีด้วย ถูกไหมคือ กลัวเงินจะไปถึงเสี่ยหมีแต่ผมว่ามันมีอีกเป็นสิบเป็นร้อยวิธีที่คุณสามารถขายตั๋วได้แล้วเอาเงินตรงเนี้ย มาเข้าส่วนกลางก็ได้ ถูกไหมครับแจกขอแจกฟรีก็ได้คุณยังไม่ให้เลยเอามาเข้าส่วนกลางก็ได้มันมีหลายวิธีครับที่จะทำให้ยืนยันได้ว่าเงินไปไม่ถึงเสี่ยหมี แต่ทำไมรัฐบาลถึงเมินเฉยเงียบทุกอย่างไปหมดเลยนะครับจุดนี้มันก็น่าน่าสังเกตเหมือนกันว่ามันยากขนาดนั้นเหรอกับการคิดว่าอ่ะ ขายตั๋วแล้วไปเงินตรงเนี้ยทำให้ไปไม่ถึงเสี่ยหมีมันยากขนาดนั้นเหรอ ถูกไหมครับอ่ะคุณแค่เอามาส่วนกลางแล้วให้เชลซีเบิกจ่ายใช้จ่ายเฉพาะรายได้ในสโมสรที่จำเป็นเพื่อให้ ประคองสโมสรไปด้วยมันยากขนาดนั้นเลยเหรอกับการออกมาตรการแก้ไขครั้งนี้ ถูกไหมครับและเท่านั้นยังไม่พอครับประธานสโมสรวิดเดอร์สโบรครับก็คือคนซ้ายในภาพนี้นะครับ คนเนี้ยคนเนี้ยนะครับเขาชื่อว่าสตีฟกิฟสันครับออกมาแขวะเชลซีเลยนะครับเขาบอกว่า แฟนบอลของเรานักเตะของเราไม่ได้ทำอะไรผิด ถ้าเชลซียื่นอุทธรณ์ขอเตะแบบปิดสนามเนี่ยถ้าให้ผ่านนะ นั่นหมายความว่าเกมพรีเมียร์ลีกทุกนัดต้องเตะแบบปิดสนามด้วยไหม ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกต้องเตะแบบปิดสนามด้วยไหม เออซึ่งไอ้ที่เขาพูดเรื่องเกี่ยวกับการ ประท้วงเกี่ยวกับเชลซีขอปิดสนามอันนี้ผมว่าหลายคนก็ไม่ได้ติดใจอะไรเพราะว่าส่วนใหญ่ก็มองว่าเชลซีก็ทำไม่ถูกที่ไปเหมารวมขอปิดสนามด้วย นะครับแต่จุดที่สตีฟกิฟสันพูดและดราม่าคืออะไรคือ ผมคิดว่าบรูซบัคประธานเชลซีควรโดนไล่ออกไปซะผมคิดว่าเชลซีกับคำว่าความเป็นธรรมเนี่ย ความทุจริตอะไรต่างๆเนี่ย มันไม่ควรอยู่ด้วยกันมาสิบเก้าปีแล้ว ไม่ใช่คำว่าทุจริตสิใช้คำว่าความสุจริตละกันเออทุจริตมันคือไปทางที่ผิดนะครับและเขาบอกว่าเชลซีกับความเป็นธรรมและความสุจริตเนี่ยมันไม่ได้อยู่ด้วยกันมาสิบเก้าปีแล้ว มีการแขวะบอกว่านี่คือสโมสรฟุตบอลที่เน่าๆดีแต่ใช้เงินช่วยทีมประสบความสำเร็จมันน่ารังเกียจเราหยิบหนังสือพิมพ์ขึ้นมาอ่านแล้วก็เห็นข่าวโรมัน อับราโมวิชเห็นวิถีชีวิตของเขาและเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในยูเครนโอ้โหเดือดครับผมบอกเลยว่า คือไอ้เรื่องที่ตำหนิ ไปขอเตะปิดสนามไม่ได้มีใครว่าอะไรแต่ไปการไปแขวะแบบถึงขั้นแบบสโมสรเน่าเฟะอะไรพวกเนี้ย โอ้โหคุณก็กล่าวแรงเกินไปครับสตีฟกิฟสันผมเลยมองว่า เอฟ เอ ครับ สัปดาห์นี้เชลซีกับมิดเดิลสเบรอนะครับเดือดแน่นอน เดือดแน่นอนอันที่จริงมันเยอะมากครับไม่ได้มีแค่สตีฟกิฟสันไม่ได้มีแค่เรื่องของปีเตอร์โบเนติ มีเรื่องของเจมี่คาราเกอร์ด้วยนะคาราเกอร์ก็ด่าบอกเชลซีที่โดนแบบนี้สมควรแล้วเอาแต่ใช้เงินนะครับเนี่ยไปทุ่มไปจิกนักเตะทีมอื่นมานู่นนี่มากมายแล้วคาราเกอร์ก็ทัวร์ลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ในภายหลังคาราเกอร์ออกมาขอโทษแล้วนะเขาบอกเขายอมรับว่าเหมือนจะน็อตหลุดไปนิดนึงเขาขอโทษแล้วนะครับซึ่ง มันมรสุมครับคือเชลซีโดน กดขี่จากทางรัฐบาลแค่จะแจกตั๋วฟรีไปหาตำนาน ก็ไม่ได้ขอตั๋วฟรี ไม่ทั้งทั้งที่ควรได้เงินแต่เอาเป็นเป็นฟรีเลยเพื่ออย่างน้อยให้แฟนบอลได้ไปชมเกมในสนาม รัฐบาลก็ไม่ให้ แถมมาโดนประธานสโมสรทีมฝ่ายตรงข้าม แขวะออนเน่าเฟะอีก มันโดนนี่คือดราม่าในวันนี้ครับเราโดนกดขี่เต็มไปหมดเลยครับซึ่ง ในมุมของปีเตอร์โบ๊ทนะ ให้ดูข่าวนี้ต่อ คือในมุมของผมก็คือตอนนี้เหยียบย่ำได้เหยียบย่ำไป คือเชลซีกำลังวิกฤตใครก็ตามเห็นเชลซีวิกฤตเนี่ยก็ฉวยโอกาสหาช่องโจมตีหาช่องแขวะเต็มที่ สิ่งที่ผมคิดก็คือโอเคไม่อยากสวนกลับไม่อยากด่ากลับตอนนี้ขอเก็บแล้วก็จำคำพูดของแต่ละคนเข้าไว้ในใจก่อน ทีมตอนนี้เชลซีกำลังวิกฤตขอจำเอาไว้ก่อนแต่ ย้ายทีมกูกลับมาได้นะมึง ถ้าทีมกู หาแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เจอได้เมื่อไหร่กลับขึ้นมาได้เมื่อไหร่นะมึง ไอคนที่แบบฉวยโอกาสช่วงนี้นะจำขึ้นใจ และเชลซีให้ใจกับสปอนเซอร์มากครับ ล่าสุดครับทุกคนรู้ดีว่าทริวาโก้คือสปอนเซอร์ที่ประกาศยืนหยัดเคียงข้างเชลซี นะครับและมีกำหนดการถ่ายโฆษณากันด้วยเชลซีให้ใจกันเลยว่าทริวาโก้คุณ support เชลซีเต็มที่งั้นโฆษณาตัวล่าสุดของทริวาโก้ที่เป็นเกี่ยวกับบริษัทเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยว booking ที่พักโรงแรมอะไรพวกเนี้ยเชลซีส่งตัวท็อปไปถ่ายโฆษณาเลยครับหนึ่ง Kai Havertz สอง เมสันเมาส์และสามจอร์จินโญ่คือ ไม่ส่งดาวรุ่งหรือว่าสำรองจ๋าลักษณะแบบนี้ไปเลยคือเอาตัวท็อปไปถ่ายโฆษณาให้เต็มที่เลยเพื่อดึงดูดโฆษณานี้ให้ออกมาดีที่สุดนะครับนี่ครับเนี่ยไคฮาแวร์ตซ์กับจอร์จินโญ่ไปถ่ายโฆษณากันนี่ครับโหแต่งตัวอย่างหล่อนะเมสันเมาส์ทำท่านี้ด้วยนะครับท่าแฟรงเกนสไตน์นะครับเคยทำท่านี้บ่อยนะเมสันเมาส์นะครับซึ่งเขาบอกว่าทางทริวาโก้เนี่ย ยังเหลือสัญญากับเชลซีอีกหลายปีเพิ่งเซ็นไปไม่นานเขาไม่ได้บอกนะว่าให้เงินเชลซีปีละเท่าไหร่แต่เขาเชื่อว่าไม่น่าจะต่างกับคาราบาวคาราบาวเคยเป็นสปอนเซอร์หน้าอกเสื้อซ้อมไม่ใช่เสื้อแข่งนะเสื้อซ้อมของเชลซีมาก่อนซึ่งตอนคาราบาวให้สิบล้านปอนด์เขาก็บอกว่าทริวาโก้น่าจะไม่ต่างกันก็ให้ rate ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณที่ยืนหยัดอยู่เคียงข้างเชลซีนะครับใครทำดีกับเราใน moment นี้เชลซีก็จะตอบแทนอย่างสุดซึ้งว่าคุณไม่ทิ้งกันส่วนใครที่เล่นกูไว้เยอะเดี๋ยวรอกูพ้นวิกฤตได้ก่อนนะ <laughs> นะครับมาดูภาพการฝึกซ้อมก่อนแข่งกับลิวครับใน ยู ซี แอล ค่ำคืนนี้กันหน่อยครับโอ้โหเมื่อคืนช็อกแมนยูไปครับตกรอบนะครับแล้วก็อาแจ็กซ์ก็ช็อกเหมือนกันครับตกรอบไปนะครับมาดูเรากันบ้างอันนี้คือภาพการฝึกซ้อมนี่ฮาแวร์ตซ์นะครับ โทมัสทูเคิลนะครับอัสปิลิโกต้ามาโกสอลอนโซคริสเซนเซนลูกากูริสเจมเมสันเมาส์นะฮะเตียโกซิลวานะครับซึ่ง เกี่ยวกับเรื่องของสภาพทีมเนี่ยโทมัสทูเคิลให้สัมภาษณ์แบบนี้ครับ โทมัสทูเคิลอัปเดตบอกว่าอลอนโซพร้อมเป็นตัวจริงได้ กลับมาฟิตอีกครั้งหนึ่งแล้วครับหลังจากที่เคยติดโควิดนะครับ เซซ่าอัสปิลิกวยต้าก็พร้อมออกสตาร์ทได้เหมือนกันไม่เจ็บแล้วนะครับหายทุกอย่างแล้วแต่ว่าริสเจมกับคาลัมฮัสสันโอดอยเนี่ย ทูเคิลบอกว่าเราจะพยายามให้พวกเขาร่วมซ้อมกับทีม แล้วก็ต้องลุ้นหนักเหมือนกันว่าจะลงสนามได้หรือเปล่าเพราะว่าทั้งคู่อ่ะไม่ได้ซ้อมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาต้องลุ้นกันหนักจริงๆเลยทั้งโอดอยแล้วก็ริสเจมแต่ว่าอลอนโซกับเซซ่าอัสปิลิกวยต้าเนี่ย ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางไปฝรั่งเศสนะครับคือนัดคืนนี้เตะที่ฝรั่งเศสเลกแรกเราชนะมาก่อน สองศูนย์ ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ถูกไหมครับซึ่งประกาศรายชื่อออกมานะครับอันนี้คือรายชื่อคนที่เดินทางไปฝรั่งเศสนะครับซึ่ง ในกรณีของคนที่เจ็บเนี่ย แล้วไม่ได้เดินทางไปด้วยเนี่ยมันก็พอเข้าใจ นะครับเนี่ยดูจากรายชื่อออกมาสโมสรก็แจ้งมานะครับว่า นัดแรกเราชนะมาก่อน สองศูนย์ นะไคฮาแวร์ตซ์คริสเตียนพูลิซิกพาทีมชนะนะครับส่วนเรื่องของริสเจมกับโอดอยอ่ะก็อยู่ในช่วงของ เช็คสภาพร่างกายนะครับเช็คสภาพร่างกายแล้วก็เบนชิเวลก็ยังบาดเจ็บอยู่นะครับแต่ว่าไม่มีชื่อของรอสบาร์คลีย์กับซาอูลด้วย ทั้งที่เอ๊ะ ก็ก็ไม่ได้บาดเจ็บนี่นะนะครับก็ไม่ได้บาดเจ็บนี่นะคนเลยสงสัยว่าหายไปไหนซึ่งก็ยังไม่มีคำตอบอย่างเป็นทางการนะครับว่าสรุปแล้วอืมมันเป็นเพราะอะไรกันแน่คืออย่างพวกคนที่เจ็บอยู่แล้วไม่ได้บินไปอย่างพวกเจม ชิลเวลเข้าใจแต่ว่ารอสบาร์คลีย์กับซาอูลหายเนี่ยเขามองว่าอาจจะเป็นเรื่องของวัคซีนไหมเพราะว่ามันเคยมีข่าวออกมาว่า คนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนจะไม่ได้รับอนุญาตให้บินไปฝรั่งเศสเป็นกฎของทางรัฐบาลของทางฝรั่งเศสเขาเลยคือคนจะเข้าประเทศเขาต้องฉีดวัคซีนเท่านั้นซึ่งอันนี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับว่าจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอดูกันครับอย่างพวกกัปตันเดฟเนี่ยยังบินไปดูรายชื่อนะเกป้า รูดิเกอร์ อลอนโซ คริสเซนเซน จอร์จินโย ซิลวา กองเต้ โควาซิต ลูกากู พูลิซิก แวร์เนอร์ ชีก เบตติเนลลี่ ชาโลบา เมนดี้ เมาส์ซีเยก เคเนดี้ ฮาเวส มาลองซา ฮาวิเวล พวกเนี้ย แต่ไม่มีซาอูล ไม่มีบาร์คลีย์ ไม่มีริสเจ ไม่มีโอดอร์ สงสัยดูแล้วไม่ทัน อืม ไม่ได้ไปนะครับ นี่คือรายชื่อนะครับ ส่วนไคฮาแวร์ตซ์ครับ พอพูดถึงเรื่องของการเดินทางแบบนี้ โอ้โห ให้สัมภาษณ์โคตรใจเลย ฮาแวร์ตซ์เมื่อวานสัมภาษณ์โดนสื่อถามถึงเรื่องที่ว่า เชลซีโดนจำกัดงบเกมเยือนให้ไม่เกิน สองหมื่น ปอนด์และแน่นอนครับ สองหมื่น ปอนด์มันยังไงก็ไม่พอไอเกมกับลิวมันยังไม่เท่าไหร่เพราะจ่ายล่วงหน้าไปก่อนแล้วแต่หลังจากนี้สื่อก็ถามว่าแบบนี้นักเตะยินดีช่วยสโมสรไหมฮาแวร์ตซ์บอกว่าผมจะจ่ายแน่นอนมันไม่ใช่ปัญหาผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตสำหรับเราเพราะสิ่งสำคัญที่สุดคือพวกเราอยากลงเล่นอยากลงแข่งขันผมคิดว่าตอนนี้บนโลกมีอีกหลายเรื่องที่มันชวนปวดหัวมากกว่าเรื่องนี้ซึ่งถ้าทีมต้องเดินทางไปแข่งด้วยรถบัสหรือเครื่องบินในเกมเยือนผมจะช่วยจ่ายแน่นอนไม่มีปัญหาเลยเรียกว่าค่าเดินทางพวกนี้ยินดีควักเงินจ่ายเลยนะครับซึ่งผมว่าจริงๆทุกคนก็ยินดีช่วยสโมสรเหมือนกันนะครับเพราะไอ้ไอ้เงินตรงนี้มันไม่ใช่เงินใหญ่โตมากมายแล้วก็มีรายงานจากทางมุนโดเดปอร์ติโบบอกว่ากัปตันเดฟเซซ่าอัสปิริโกตายินดีทำเหมือนไคฮาเวสเหมือนกัน คือก่อนหน้านี้ไอ้พวกข่าวที่บอกว่าเมาส์เจมยินดีเล่นไม่รับค่าเหนื่อยอันนั้นไม่จริงกองเต้ยินดีเล่นไม่รับค่าเหนื่อยอันนั้นไม่จริงนะครับแต่ไออันเนี้ยสัมภาษณ์ของฮาแวร์ตซ์ที่บอกว่ายินดีช่วยจ่ายเงินช่วยสโมสรอันนี้จริงเพราะว่าออกมาจากปากเลยซึ่งผมว่าถ้าไปถามคนอื่นๆในทีมเพิ่มเติมนะ เมาส์กองเต้เจมแวนเนอร์ใครก็ตามผมว่าไอ้เรื่องค่าเดินทางเล็กๆน้อยๆอ่ะผมว่านักเตะยินดีช่วยทีมนะ เพราะว่า คือก็อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้แต่ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่เพราะว่าตอนนี้เชลซีกำลังวิกฤตทางการเงินจริงๆนะครับแล้วก็กับช่วงเวลาแบบนี้นักเตะหลายคนก็แสดงสปิริตออกมาได้ดีมากๆซึ่งก็ชื่นชมไคฮาเวสเกี่ยวกับเรื่องนี้มากๆนะครับ มันมีข่าวลือออกมาจากทางเลกิฟด้วยครับสื่อของฝรั่งเศสนะครับบอกว่าจากการที่โรมันอับราโมวิชโดนคว่ำบาตรจากทาง อี ยู ทำให้อยู่ในแบล็คลิสต์ของสหภาพยุโรปเนี่ยมีรายงานว่าเชลซีต้องขอใบอนุญาตเพื่อให้เล่นเกม ยู ซี แอล กับลิวคืนนี้ด้วย แต่อย่างไรก็ตามครับเป็นที่เข้าใจกันว่ายูฟ่าไม่น่าจะกีดกันอะไรยูฟ่าน่าจะให้แข่งกันตามปกติซึ่งที่งงก็คือเสี่ยหมีโดนคว่ำบาตรแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเชลซีจะไม่ได้แข่งวะ ก็งงเหมือนกันคือตอนนี้สื่อก็แบบฉวยโอกาสเหมารวมทุกอย่างไปหมดถูกไหมครับอ่ะมาดูรายชื่อที่คาดแบบสั้นๆกระชับกระชับนะครับเตะคืนนี้ตีสามนะครับสถานการณ์ชนะเข้ารอบเสมอเข้ารอบแพ้ลูกเดียวเข้ารอบถ้าแพ้สองลูกต่อเวลาพิเศษแพ้มากกว่าสองลูกตกรอบนะครับเพราะว่านัดแรกเราชนะมาก่อน สองศูนย์ นะครับรายชื่อคืนนี้ครับสื่อคาดว่าจะเป็นเมนดี้เฝ้าเสาแบ็กโฟร์ใช้คริสเตนเซนซิลวาเรดิเกอร์อลอนโซนะครับกองกลางมีกองเต้จอร์จินโญ่เมาส์ตัวรุกเป็นซีเยกไคฮาเวสแล้วก็คริสเตียนพูลิซิกนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันผมว่าหลังสามก็มีโอกาสนะคือถ้าอลอนโซกับเดฟกลับมาแล้วก็มีโอกาสเล่นหลังสามได้เหมือนกัน ฝั่งของลิวเนี่ยตัวหลักๆก็คงเป็นโจนาธานเดวิดแล้วก็ตอนที่ผมไปดูในสแตมฟอร์ดบริดจ์นะ เลกแรกที่เจอกันไอ้เรนาโตซานเชสแม่งเล่นโคตรดีเลยเล่นแบบโอ้ เดี๋ยวปีหน้าได้ย้ายนะครับเรนาโตซานเชสเล่นดีมาก ถ้าให้ฟันธงสกอร์ ผมว่าเชลซีน่าจะเล่นแบบประคองเกมนะครับเพราะเลกแรกตุนมาก่อนสองลูกแต่ก็คงไม่ได้ประมาทหรอกคิดว่าน่าจะเข้ารอบได้แต่ผมว่า มีโอกาสเสมอนะ ฮูสกอร์ให้เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ผมก็ว่ามีโอกาสเสมอนะเป็นเสมอก็เอาประคองเล่นแบบ play safe เข้ารอบไปนะครับคิดว่าคงไม่น่าถึงขั้นแพ้น่ะ นะครับเพราะว่าโอเคอาจจะมีเรื่องนอกสนามแต่ว่าสปิริตเชลซีนักเตะก็ยังดีอยู่คิดว่าไม่น่าจะถึงขั้นแพ้อาจจะเสมอหรือถ้าเกิดชนะก็คงเป็นชนะแบบเฉือนๆนะคิดว่าไม่ได้ขาดนะครับสำหรับเกมนี้นะครับอันนี้คือในความเห็นของผมก็เติมมาดูครับคืนนี้ครับให้กำลังใจทีมลุ้นกันว่าจะเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายได้ไหมนะครับก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์อีกครั้งหนึ่งครับทั้ง Singha World of Football นะครับก็มีคอนเทนต์มาฝากทั้งบอลไทยบอลนอกเลยนะครับฝากทางยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บกับสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองด้วยนะครับวันนี้คลิปค่อนข้างยาวหน่อยเพราะว่าข่าวเยอะมากใช้เวลาแปลเป็นชั่วโมงเลยนะครับปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย